بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบนะครับกับพี่น้องผู้มีศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารวมถึงแฟนเพจ151เราคือญะมาอะห์คนสองโลกทุกท่านเลยนะครับพี่น้อง ครับนี่คืออีกรายการหนึ่งในเพจ151ของเรานะครับเรามีหลากหลายแล้วก็รายการนี้ก็เป็นรายการที่พี่น้องคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือโครงการสายธารสานใจสู่ผู้ยากไร้ของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยโดยฝ่ายซะกาตและสังคมสงเคราะห์โดยมีท่านจุฬาราชมนตรีโดยมีท่านพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเล่นะครับได้เป็นให้การสนับสนุนนะครับวันนี้ผมมาที่จังหวัดสตูลเราพบในสกู๊ปแรกแล้วนะครับการเปิดโครงการถือเป็นโครงการที่4แล้วกันพี่น้องก่อนที่ผมจะหมดวาระนะครับผมและก็ข้างๆผมนี่ท่านสมานนี่นะครับก็จะหมดวาระกันในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็อยากจะทำงานในช่วงก่อนหมดวาระนี้ให้เต็มที่นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับได้รับการพูดคุยกับท่านบังกอหลีเพื่อนเก่านะครับรุ่นพี่อยู่กันมานานว่าไม่เห็นมาเยี่ยมสตูลเลยก็เลยทำให้เราได้มีโอกาสมานะครับวันนี้เรามาสตูลหลายบ้านบ้านแรกนะครับพี่น้องน่าสนใจครับบ้านแรกนะครับเป็นบ้านของคุณปิยพัฒน์นะครับปิยพัฒน์ติ่งหะอายุยังไม่มากครับอายุเพิ่ง36แต่มีลูก5คนก็คิดดูว่าแต่งงานตั้งแต่อายุเท่าไหร่แต่งงานตั้งแต่อายุเท่าไหร่เนี่ย12 18 18พี่น้องลูก5คนลูกสาวหมดเลยเหรอ มีผู้ชายคนหนึ่งไม่เป็นไรรอรับสินรอรับมหัด นะครับแล้วก็ที่ผมมานี่อยู่ตำบลนาดอน อ๋อนาทรเห็นในนี้เขียนนาดอนอ๋อนาทรอ่าน นะฮะอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูลนะครับพี่น้อง วันมาวันนี้เป็นวันที่พายุเข้านะครับ ฝนตกตลอดเลยคิดว่าจะไม่ได้ทำงานพอจอดรถนะครับมีทั้งกรรมการจังหวัดมีทั้งท่านนายกอบต.มีทั้งสจ.นะครับอิหมัมมีทั้งท่านกำนันนะครับแล้วก็ ตรงศพนี่เป็นอะไร เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผมเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านนะ คือมาต้อนรับพี่น้องเป็นบรรยากาศที่ ผมตกใจอ่ะนะครับเรามาทำงานเราก็ไม่อยากให้ใครไปรบกวนใครแต่ทางนี้เขาบอกว่าเป็นการต้อนรับเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับในเมื่อผมมาเยี่ยมมาช่วยเขาก็พร้อมที่จะให้เกียรติเรานะครับพี่น้องครับ คุณปิยพัฒน์เนี่ยมีรายได้วันหนึ่งประมาณ250 บาทจากการกรีดยาง แต่ถ้าฝนตกอย่างนี้กรีดไม่ได้ นะครับพี่น้อง250 บาทบางวันไม่ได้นั่นแสดงว่าเดือนหนึ่งเนี่ยคูณด้วย30ไม่ได้นะครับเอาว่าเดือนหนึ่ง 4-5 พันเลี้ยงลูก5 คน ลูกกำลังเรียนหมด การไปโรงเรียนของลูกเนี่ยวันหนึ่งก็ต้องมี100 กว่าบาท ได้ไหม ก็หมดนะพี่น้องนะครับนี่ที่ผมกำลังให้เห็นนะครับแล้วก็มีแพมเพิร์สสำหรับตัวเล็ก ตัวเล็กซึ่งชีวิตอยู่กับโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะฮะพี่นะแล้วก็สามีคงไม่ต้องพูดถึงแล้วมีหนี้ด้วยมีหนี้จากอะไรกู้มาทำบ้านบ้านหลังนี้ทำมากี่ปีแล้ว10 ปีไอ้ว่าข้างหลังบอก10 ปี แต่ว่ายังไม่เสร็จก็เลยต้องไปอาศัยบ้านปะ นะครับบ้านปะ เราก็ได้รับการประสานงานมาก็เห็นว่าพอเห็นในรูปเนี่ยนะครับบ้านก็ดูใหญ่โตดีแต่พอเด็ก5 คนเนี่ยก็เป็นอะไรที่เราจะต้องมาลงพื้นที่ นะครับพี่น้องครับนี่เป็นอีกบ้านหนึ่งซึ่งรับได้หมดรับซอดากอได้รับสกาดได้ นะครับบางหลังเนี่ยเราไปเนี่ยรับซอดากอได้รับสกาดไม่ได้นะครับแต่บ้านหลังนี้รายรับรายจ่ายสกาดเนี่ยจะดูที่รายรับรายจ่ายนะครับเพราะฉะนั้นเห็นชัดเจนว่าบ้านหลังนี้ถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือนะครับเราก็ชีวิตก็คงจะลำบากแต่ที่สำคัญเท่าที่ผมได้พูดคุยกับทางท้องถิ่นเมื่อกี้พี่ผู้หญิงคนเมื่อกี้อยู่ไหนละ ไหนพี่ผู้หญิงเมื่อกี้เป็นพี่ทำอะไร
เจ้าหน้าที่อบต
อ๋อพี่เป็นเจ้าหน้าที่ของอบต.ไหนเนี่ย ท่านเป็นพี่เขาเป็นผู้อำนวยการนะครับเท่าที่ผมฟังดูเนี่ยคุยกันเมื่อกี้นอกรอบเนี่ยก็รู้สึกว่าทางอบต.พื้นที่เนี่ยก็ให้การดูแลอยู่บ้างอยู่แล้วนะก็เนี่ยต่างจังหวัดพี่น้องนะฮะบางทีอบต.ไม่ใช่ไปสร้างเฉพาะถนนขุดคลองถมถนนเอาถนนไปถมคลองไม่ใช่ดูแลลูกบ้านด้วยนะครับประสานงานผู้ใหญ่บ้านดูแลลูกบ้านแล้วก็มีรายละเอียดเวลาเราคุยเนี่ยเราจะเข้าใจเลยว่าเขาใกล้ชิดไหม ถ้าไม่ใกล้ชิดถามอะไรก็ตอบไม่ได้นะนี่ถามนิดนึงจะไปยาวเลยไปเหมือนรถไฟเลยนะแสดงว่าอยู่บ้านไม่ค่อยได้พูดนะฮะก็เลยมาใช้โอกาสการพูดคุยกันที่นี่นะพี่นะ นี่แหละครับสิ่งที่ ผมคิดว่าเป็นความจำเป็น พี่น้องบริจาคได้เลยนะครับ กับสมุดบัญชี ก็เหมือนเดิมฮะโครงการของเราเราจะไม่ต้องบริจาคเงินผ่าน องค์กร เราจะผ่านบัญชีของเจ้าของบ้านที่เราจะมาสร้างเลย นั่นก็คือบ้านของนางสาวปิยพัชร์ ติ่งหะ พี่น้องบริจาคได้เท่าไหร่ ผมคุยกับพื้นที่แล้วเมื่อกี้คุยกับนายกคุยกับท่านกำนันแล้วว่า แรงงานพื้นที่ช่วยกันหน่อยนึงนะครับ ช่วยกันให้เต็มที่ แล้วส่วนที่เหลือทั้งหมดทางฝ่ายสกัดและสังคมสงเคราะห์ก็จะส่งผ่านตัวแทนก็คือทางกรรมการจังหวัด ซึ่งเป็นสายงานตรงกับกรรมการกลางนะครับ แล้วบ้านหลังนี้อินชาอัลลอฮ์นะครับพี่น้อง จะแล้วเสร็จ ผมขอให้ไม่เกิน2 เดือน แต่ไม่เสร็จไม่เป็นไรนะ ที่ผมบอกว่าไม่เกิน2 เดือนเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยให้ครอบครัวนี้ซึ่งลำบากมาตลอด แล้วก็แชร์ก็บอกเมื่อไหร่จะออกเมื่อไหร่จะออกมา10 ปีแล้วนะ ก็จะได้สบายนี่มะเหรอเราไม่ได้พูดถึงมะเลย มะอายุเท่าไหร่30เท่าไหร่ นั่นนะดูสาวจังเลยอ๋อเหรอดูเหมือนผมเลยผมมีเมียเด็ก จริงเหรอ36จริงเหรอมาหรือ63 <laughs> คนที่นี่อัธยาศัยดีพี่น้อง คือเวลาผมมาเนี่ยพี่น้องนึกว่ามันเป็นความสุขไม่หรอกเราสร้างบรรยากาศ ไม่งั้นจะเศร้าสร้อยไปกับความลำบากของคนนะครับ พอพี่น้องเราได้เงินจากการบริจาคของพี่น้องแล้วนะครับเขาก็จะเริ่มซื้อของแล้วก็จะช่วยกันสร้างนะครับ แล้วส่วนที่เหลือทางฝ่ายของเราก็จะเติมเต็ม แล้วก็ถ้าบ้านหลังนี้สร้างได้เสร็จภายในสิ้นเดือนหน้าเขาก็จะได้ฉลอง ผมไม่ได้มาฉลองนะฮะเดี๋ยวให้กรรมการจังหวัดเข้ามาส่งมอบฉลอง ในวันอีดอีดินอัฎฮาเป็นครั้งแรกที่มีบ้านอาศัย พอเมื่อกี้พอพูด แม่บ้านบอกเนี่ยลูกๆจองห้องกันแล้วอ๋อเหรอพี่น้องนึกถึงความคิดเด็กแค่รู้อะนะครับ แค่รู้ว่าอยากจะมีบ้านของตัวเองบ้างไหนนะเอามาคุยซิลูก อ่ะ เอาความรู้สึกซิสักคนเอาความรู้สึกมะก่อนมะวันนี้มีคนมาเยี่ยมเยียนมะรู้สึกยังไงอ่ะใบเรามีจับใบให้พี่ให้กะครับ อ่ะคุยสิมะคุยขอบคุณทางบ้าน
เอาแมสออกก็ได้
เอาแมสออกก็ได้แล้วก็ให้สลามแล้วขอบคุณ
ผมไม่ออก
เอาแมสลง
ทางบ้าน
เอา แม่นออก
เชิญชวนทางบ้านให้บริจาคให้เราหน่อยชีวิตเราลำบากยังไงอะไรยังไงเชิญ
เออ เออ นี่เลย
ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ค่ะ ค่ะขอบคุณ ทางคณะกรรมการแล้วก็
มีล่ามด้วย
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกๆท่านนะคะ
อ๋อ
ที่มาช่วยในวันนี้ค่ะ
เชิญชวนให้เขาบริจาค
เชิญชวนบริจาคหน่อยเราลำบากยังไงชีวิตเรา
เออได้เออบอกไปเลย
สร้างบ้านให้เราได้มีที่อยู่เลย
อืม
อันนี้นี่ลูกกี่คน นี่ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วข้างหลัง3 คน คนไหนไม่ใช่คนนู้นไม่ใช่
คนไม่ใช่
แล้วผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้ชายอยู่นั่น
อันนี้คือลูกทั้งหมดเลยนะครับ ตัวเล็กนะฮะแล้วก็คนโตก็เรียนแล้วก็ลำบากมาตลอดในการส่งลูกเรียนนะครับก็วันนี้ก็อยากจะคือเรามาช่วยก็ไม่ได้สบายขึ้นนะฮะเพราะยังต้องส่งลูกเรียน แต่ว่าอย่างน้อยก็ได้มีที่อยู่นะครับ อาชีพอะไร
กรีดยางจ้างด้วยแล้วก็ค้าขายขายของ
ค้าขายอะไร
ขายก๋วยเตี๋ยวขาย
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
มีชิ้นสดในจานเท่าไหร่
อะไรคะ
เมื่อวานเพิ่งไปกินอ่ะกินครั้งแรกเมื่อวานเลยลูกศิษย์
มา
แล้วก๋วยเตี๋ยวไม่มีเส้นนี่เขาเรียกอะไร
ก็เราค่ะ
อ๋อเกาเหลา คืออย่างนี้ คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ส่ง
โอ้เนี่ยผมนึกอยู่แล้วว่ามันต้องมีชื่อที่มันเหมาะสมกับใบหน้าแสงอรุณโชติช่วงชัชวาล โอ้โหคุณพี่นี่หน้าตาสดใสมากคุณพี่อย่างนี้ คือบางครั้งเนี่ยบางที งบที่ได้จากการบริจาคเนี่ยถ้ามันเหลือนะ ผมคิดว่าอาจจะเป็นทุนในการ ส่งเสริมอาชีพ
ส่งเสริมอาชีพ
อาจจะมีรถเข็นมีอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ผมฝากในฝ่าย พื้นที่
ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตนี้อบตนาทอนเราโดยท่านนายกหมีเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็ให้ความดูแลอย่างมากค่ะทุกวันเลยค่ะแกลงพื้นที่
ทำดีแล้ว เพราะนั้นจะได้ดูว่า ถ้าเผื่อว่ามีอาชีพได้ในเพื่อจะทำให้ลูกๆ 4-5 คนเนี่ยเรียนให้จบเนี่ยผมว่าอันนี้ดีนะ
ค่ะ
เพราะมีบางทีเงินบางคนเงินเหลือเขาก็จะได้มาสร้างอาชีพต่ออย่าไปใช้ฟุ่มเฟือย นะ
เลขบัญชีเมื่อกี้ไม่ใช่
ก็เดี๋ยวเราขึ้นพี่น้องครับเลขบัญชีตามที่ขึ้นนี้เลยนะฮะของเจ้าของบัญชีเลยแต่ผมจะเอาสมุดไปเพื่อที่จะไปควบคุมการใช้จ่ายเงินก่อนแล้วพอหลังจากที่ผมปิดผมก็จะส่งให้เขามาเบิกแล้วก็จะเริ่มสร้างกันเลยนะครับพอหลังจากเราออกเพจนี้ประมาณ 2-3 วันพี่น้องก็บริจาคกันเสร็จผมก็จบเลยเหมือนที่เราทำในพื้นที่3จังหวัดเมื่อวานนี้ไปมอบประมาณ10รายนะครับ10รายก็มีตั้งแต่ 30,000 50,000 บางคนได้เป็นแสนนะครับเราไม่ต้องออกเงินเลยนะครับก็อยากจะให้ ปิยพัฒน์นี่ชื่อภาษาชื่ออาหรับชื่ออะไร
อีโรนา
ฮะ
อีโรนา
กิรนา
กิโลนากิโลนา
อ๋อก็อยากจะให้ ตั้งใจอะนะขอดูอาชุกโกตอละซอกมากละหมาดเยอะๆนะลูกๆละหมาดเรียนศาสนากันแล้วเปล่า
เย็นตติกา
ติดตาดีกานะฝากช่วยดูเพราะว่าเรื่องศาสนาเป็นเรื่องสำคัญในการดำเนินชีวิตนะครับเพื่อที่จะเพราะโครงการของเราเนี่ยเราไม่ได้ช่วยเฉพาะคนที่เป็นมุสลิมนะครับอย่างเมื่อวานไปที่พื้นที่เนี่ยก็มีพี่น้องไทยพุทธเพราะเราอยู่ด้วยกันนะทางทหารเขาก็มาช่วยกันเป็นแรงงานนะครับเขาก็เห็นว่าโครงการของเราเป็นกรรมการกลางแต่ว่าไม่ได้มองเฉพาะมุสลิมที่ว่ามุสลิมมากกว่าก็เนื่องจากพื้นที่ด้วยนะครับแล้วเราก็ไปภาคเหนือเชียงใหม่แล้วก็ไปหมดแหละนะครับตรงไหนที่ลำบากพี่น้องเห็นก็ติดต่อเข้ามาในรายการได้
ได้
นะครับดังนั้นโครงการนี้ครอบครัวนี้ก็ ผมว่าไม่ยากเพราะทุกหน่วยงานเข้ามามีส่วนร่วม ทำดีแล้วครับขอชุกรต่อละสุตลาฝากถึงพี่น้องนะครับตามเลขบัญชีที่ผม ที่คณะทำงานขึ้นให้นะครับแล้วเดี๋ยวคณะทำงานถ่ายดูบ้านนะ แล้วก็ถ้าคณะทำงาน จะเสริมอยากจะมีพัดลมตู้เย็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับมอบผ่านรายการนี้ได้เลยคอมเมนต์กันเข้ามาอันนี้เอามาให้เด็กไปเอาใบยินะให้เด็ก ให้เด็กเก็บไว้ เข้ามาแล้วลูกเข้ามา ไปมีอะไรบ้างอ่ะน่ะ
อันนี้ขนมค่ะแล้วก็อันนี้ผ้าละหมาดแล้วก็ผ้าคลุมแล้วก็อุปกรณ์การเรียน
โอเค เอาแล้วมีให้เงินไปสัก 2,000 ให้เผื่อได้ใช้จ่ายเบื้องต้นไหนๆมาแล้ว คือเงินทั้งหมดนี่ไม่ใช่เงินผมนะฮะผมก็คนต้องขอเมียอยู่ตลอดเงินนี้ก็คือเงินที่พี่น้องบริจาคมาแล้วผมก็รวมๆไว้ นะบางทีบริจาคตั้งแต่ อะไรนะ น้ำท่วม อันนี้เป็นของกรรมการกลางนะครับฝ่ายสกาดสังคมสงเคราะห์นะครับก็มอบเงินนิดๆหน่อยๆจริงๆถ้าเกิดเป็นการส่งเสริมอาชีพก็จะมากหน่อยแต่อันนี้จะมาสร้างบ้านให้ก็ให้ซื้อโทรศัพท์ถูกๆให้ลูกเล่นก็ได้ ของปลอมอ่ะ นะ ติดโทรศัพท์งอมเลยนะไม่คุยกับใครเลย ทำนี้แล้วครับขอขอบคุณท่านกรรมการจังหวัดนะครับท่านสมานที่เป็นรองประธานพี่น้องครับอันนี้เราได้รับการสนับสนุนจากทิพย์ตะกฟุน นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ การประกันแบบอิสลาม ซึ่งวันนี้นะครับผมได้รับการทาบเชิญจากทางบริษัทให้มาเป็นประธานบอร์ดแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจเพราะกำลังมีข้อเสนอให้กับทางบริษัทถ้าข้อเสนอทุกอย่างยืนอยู่บนหลักการของศาสนาเราก็จะมารับผิดชอบแล้วก็จะให้บริษัทนี้มาสนับสนุนโครงการของเราโดยคุณอบูแบงค์นะครับ ก็เราก็จะได้แล้วก็มีบริษัทห้างร้านไหนอยากจะเข้าโครงการของเราเพื่อมาช่วยเหลือพี่น้องนะครับพี่น้องติดต่อเข้ามาได้นะครับเราน้อมรับเปิดรับกว้างเลยนะครับทำด้วยครับขอชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอพระองค์ได้ทรงโปรดประทานความรักความเมตตาเนียมัตบารักัตให้กับครอบครัวนี้ให้กับผู้มีส่วนร่วมทุกๆคน นะครับแล้วก็ ขอพระองค์ได้ทรงโปรดประทานให้เรานั้นได้มีโอกาสผ่านพบเดือนรอมฎอนในปีต่อไปขอให้เรานั้นได้มีโอกาสได้ร่วมกันทำกุรบานในเดือนซุลฮิจญะห์นะครับและขอให้ดุอาต่างๆเหล่านี้ประสบกับเราทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ตลอดไปทุกคนนะครับจากลาพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์